ท่านนึงอยากรู้ก่อนวันนี้คือครบทุกคนไหมครบน<อ>ี่ยครบโอ้โหไม่ไม่คือต้องบอกผมมาสายสุดใช่ครับผม <laughs> ผม,มาชา้าที่สุดวันนี้นะก็คือเป็นอะไรที่แปลกมากที่แบบว่าเราได้มารวมกลุ่มกันแบบครบทุกคนจริงๆนะฮะผมว่าแบบเราไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วนะ ใช่คบรบครบครบอ่ะ20ปี20ปีใช่เหรอมีตองมีติิงนี่คือส่วนใหญ่จะป็นมาบางเป็นาบการ้แต่ไม่ได้ครบใช่ไหมเราทุกคนเราเราุนแต่ไม่เป็นไรแบบผมรู้สึกว่าแบบพวกเราได้มาเจอกันเนี่ยมันก็รู้สึกแปลกดีนะแบบโตกันจนแบบมีลูกแล้วด้วยนะบางคนใช่ไหมมหลายคนนะฮะแล้วก็แต่ละแนนเาสูงไม่รู้กินอะไรมาอยากได้ความสูงมากก็ดีใจผมว่าน่าจะเป็น ภาพที่หลายคนเนี่ยอยากได้เห็นนักแสดงในตอนโตนะว่าเป็นยังไงโอเคให้คนอื่นพูดบ้างแต่ละคนรับบทเป็นอะไรก่อนเดี๋ยวผมตอนนั้นฮะรับบทเป็นเจี๊ยบคร<อ>ับผมขอโทษครับแป<อ>๊บนนึงะครม็กกี้โซนดีว, yeah. วะขอโทษครับผมข,ขอโทษครับผิดไปแล้วครับผมขาหักตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยเรื่องแฟนฉันเนี่ยยี่สิบปีที่แล้วนะผมรับบทเป็นเจี๊ยบครับผมค่ะโฟกัสค่ะรับบทเป็นน้อยหน่าค่ะเฟิร์สค่ะรับบทเป็นโอเล่ค่ะแจ็คครับรับบทเป็นแจ็คครับ เออค่ะระบบเป็นกิมเตียงค่ะค่ะพูอื่นต่อเลยค่ะต่อครใหม่ค่ะระบบเป็นจุกค่ะแล้วเพื่อนค่ะระบบเป็นเงาะค่ะแก๊สครับระบบบอยครับออฟครับระบบเป็นอิ๋ครับออฟครับระบบเป็นฟลิกครับก่อนท้ายหยกระบบเป็นมัโลดครับแม่ค่ะผ่านมา20ปีแล้วกลับมาใช้การความรู้สึกเราเป็นยังไงครับความรู้สึกเป็นยังไงนะโฟกัสเนี่ย บอกเข้าไปรู้สึกเป็นยังไงก็ดีใจค่ะตอบแทนเพื่อนๆแล้วกันดีใจค่ะเพราะว่าได้กลับมาใช้รอบนี้ใช่ไหมคะก็มีภาพคมชัดขึ้นเนอะสมัยก่อนมันเป็นฟรีมตอนนี้ก็ภาพคมชัดขึ้นจริงเหรอ เออไงคือภาพตอนนั้นมันถ่ายเป็นฟิล์มไงจําได้เพราะว่าตอนนั้นอะคือเหลือเท็กสุดท้ายนะใครเล่นไม่ได้ในตายหาเล้วเพราะเป็นฟิล์มก็คือคือตอนนี้เป็นภาพคมชัดขึ้นใช่เป็น 4K โอ้มึงไม่ได้อ่านข้อมูลเลยมาเลยไงไม่ไม่รู้ตื่นเต้นเราเราตื่นเต้นแทนคนที่จะได้ดูว่าแบบครั้นี้เราจะได้ดูที่แบบบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นหนังเก่าพอเอามาฉายมันจะดูเก่าหรือเปล่าแปลว่าไม่เก่าไม่เก่าภาพสีคมชัดแบบสวยงามเลยค่ะสีสดขึ้นยี่กพาลูกๆหลา มาดูไม่น่าเบือ่อแน่นอนใช่ค่ะนีอย่าเพิ่มตอนจบใหม่เพิ่มตอนจบใหม่เพลงตายหรอครับอะไรครับพี่ี่พวกกับเขาสปอยมาแล้วว่าจะมีเพิ่มมานิดหน่อยอะไรเงี้ยพระเอกตายเพลงเอกตายวิ่งวิ่งตามแล้วตายเลยครับตายต้องตายโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าตอนจบเนี like. ่ยเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวผมแค่ผมรู้ปุ๊บเดี๋ยวผมมาสปอยให้ทั่วเลยเขาไม่มีใครมาดูแล้เอาเหรอโอเค้วเเรื่องนนี็ป เพื่อนๆตอบกันบ้างดีกว่าแจ๊ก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 แจกบก็ อยากจะให้แบบมาชมภาพยนตร์เรื่องแฟชั่ันกันนะครับผมวันที่9ตุลาคมนะฮะเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเหมือนย้อนวันๆนะครับในเรื่องของแบบความทรงจําของเจี๊ยบแล้วก็น้อยหนาที่แบบว่าความรักของทั้งคู่จะเป็นไงแล้วก็พวกเราเนี่ยก็อยากจะแบบให้มาดูแบบระบบใหม่ๆสำหรับใครที่เคยดูระบบที่แบบเป็นฟิล์มหรือเป็นระบบแบบสไตล์เก่าๆไปแล้วเนี่ยก็มาลองดูอะไรที่มันแบบพัฒนาขึ้นนะครับคมชัดขึ้นเสียงดีขึ้นอะไรเงี้ยครับผมเป็นแนวแบบโฟ โฟโฟไปเจอโฟคิงโฟคิงแต่ชุดแล้วนี่โฟคิงเลยนะโฟคิงเลยเพราะมีเรื่องมีเรื่องก็ถ้ายังไงฝากด้วยครับผมตอนถ่ายทำตอนนั้นตอนที่เราเด็กๆยังมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้อะไรบ้างที่ยังจำได้ไหมผมชอบตอนพักกองฮะตอนพักกองเนี่ยเราตอนนั้นมันมันยังเป็นที่ที่แบบมีความเป็นธรรมชาติเยอะยังมีปลาให้เราไปได้จับเยอะมากนะครับอันนี้ผมพูดจริงนะไม่รู้มีใครจำพักกองเนี่ยใครจะกินข้าวเนี่ยผมแม่งหายจากกองก่อนเลยแล้วก็ไป ไปดูปลาตามลำธารนะครับแล้วก็ไปดูกระโดดตะคุบปลาครับผมอันนั้นความทรงจำดีๆรักเพื่อนไปด้วยใครฉ่ำฉากไอ้นี่ไงฉากรถวิ่งตามรถอ่ะข้างๆมันมีเลนมันก็ชวนเพื่อนไปไล่จับปลาตีนใช่ครับผมเพื่ออะไรการจับปลาตีนเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกว่าฝึกกลยุทธ์นะครับมันไม่ได้ง่ายนะครับการที่ปลาตีนมันวิ่งอยู่แล้วเราไปจับมันได้อ่ะถือว่าคุณเก่งมากเลยครับผมความทรงจำเป็นไง ตอนเด็กตอนเด็กหนูเคยชอบพี่แจ็คค่ะตอนนี้หนูโตมาเป็นทอมแล้วค่ะมาถึงว่าตอนเด็กเคยชอบผมใช่ตอนนด้เป็นทอมเลยทำแล้วผมต้องดีใจไหมโอเคด้วยประกันประกันมีอะไรไหมที่ยังมีความความจำกัอ่าก็ตอน ตอนนั้นก็คือตอนถ่ายอ่ะมันมันมันสนุกมากอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันไม่เหมือนการมาแบบทํางาน่ะมันเหมือนมาเล่นกับเพื่อนส่วนใหญ่อะไรเงี้ยมันจะทุกวันที่มากองก็คือมันจะเหมือนแบบเราได้มีเพื่อนเล่นแล้วพี่ๆคนที่เหนื่อยก็น่าจะเป็นพี่ๆแหละคงไม่ใช่เราอะไรเงี้ยพราพวกเราสนุกกันมากทุกวันอะไรเงี้ยมันก็จะจาได้ในช่วงนั้นเพราะเป็นคนแบบเป็นลูกคนเดียวงพอไม่ได้ไปถ่ายกองมันรู้สึกมันสนุกมากๆค่ะเงียบเลยเกดมีอะไรพูดไหมเกด เอาคนที่คนรู้เรื่องไอ้แจ็คแจ็คช่วยหน่อยก็เราหลอกขึ้นอะไรนะเขาแต่งหน้าพี่รอลบหน้าอเไย่าไรครับก็ต้องบอกเลยว่าแฟนฉันนะครับผมเป็นภาพยนตร์ที่หลายๆคนที่แบบว่าอาจจะมีความทรงจำนะครับผมในวัยเด็กนะฮะตอนนี้เนี่ยมัน20ปีแล้วนะครับผมมันผ่านการเวลามาแบบเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลยก็อยากจะเชิญชวนนะครับวันที่9ตุลาคมนะครับแฟนฉันนะครับผม จะกลับมาใช้ใหม่ในระบบที่ดีขึ้นระบบเสียงระบบภาพนะครับแล้วก็เรามาให้กําลังใจเจี๊ยบและน้อยหนากันด้วยนะครับผมแล้วก็แก๊งเพื่อนๆผมด้วยนะคะยังไงก็ฝากเชิญชวนนะครับภาพยนต์เรื่องแฟนฉันครับขอบคุณครับ